นอกจากเรื่องล่าสุดวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งประเด็นที่กลายเป็นข้อกังขาของหลายๆคนเป็นข้อกังขาของสังคมหลังจากที่ได้รับการพักโทษก็คือกรณีของนายบุญทรงเตริยาภิรมย์นะครับผู้ต้องหาในคดีจำนำข้าวได้รับการพักโทษปล่อยตัวจากเรือนจำแต่ไม่มีใครทราบเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการปล่อยตัวพักโทษไปแล้วสองคนเป็นสองคนในคดีเดียวกันนี่แหละนะครับในคดีจำนำข้าวนี่แหละถูกปล่อยตัวไปก่อนหน้านี้แล้ว ทีนี้พอเกิดข้อกังขาแบบนี้ล่าสุดทางกรมราชทัณฑ์ก็เลยถูกกล่าวหาครับว่าดำเนินการเรื่องนี้แบบลับๆล่อๆหมกเม็ดหรือไม่จนนำไปสู่การตั้งโต๊ะแถลงข่าวครับ สำหรับคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวนะครับในสมัยรัฐบาลยุคของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ก็มีรายงานนะครับว่านอกเหนือจากนายบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่ถูกตัดสินจำคุก สี่สิบแปด ปีได้รับการพักโทษถูกปล่อยตัวเมื่อวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราก็ยังทราบข้อมูลอีกว่าและยังมีอีกสองรายที่ได้รับการพักโทษไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คือนายอภิชาติจันทร์สกุลพรหรือเสี่ยเปียง ซึ่งเสี่ยเปียงเนี่ยคือคีย์แมนคนสำคัญในคดีนี้นะครับ ถูกตัดสินจำคุก สี่สิบแปด ปี ซึ่งได้รับการพักโทษปล่อยตัวไปเนี่ยตั้งแต่ เก้า ตุลาคม หกเจ็ด ที่ผ่านมาเนื่องจากว่ามีอาการเจ็บป่วยร้ายแรงจึงไม่ต้องติดกำไล อี เอ็ม นะครับโดยมีกำหนดพ้นโทษในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และอีกคนคือนายภูมิสารผล เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ถูกตัดสินจำคุก สามสิบหก ปีได้รับการพักโทษปล่อยตัวเช่นกัน ปล่อยตัวตั้งแต่กันยายน หกเจ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งจะครบกำหนดการคุมประพฤติในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางผู้บัญชาการเรือนจำคลองเปรมครับนายสมบูรณ์ศรีลาเปิดเผยบอกว่ากรณีของเสี่ยเปียงนายอภิชาติ ได้รับการพักโทษในแบบพิเศษครับเนื่องจากว่าเป็นผู้ป่วยกลุ่ม หกศูนย์แปด ก็คือเป็นโรคร้ายแรงประมาณ เจ็ด โรคซึ่งแพทย์เนี่ยวินิจฉัยว่าไม่สามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้แล้วก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อนะครับรวมไปถึงมีโอกาสเสียชีวิตสูง อีกทั้งตัวนายอภิชาติเองก็ได้รับโทษมาแล้วหนึ่งในสามของโทษก็คือ สิบสอง ปี หนึ่ง เดือน ไม่มีโทษกักขังหรือโทษอื่นใดในคดีอื่น และมีผู้อุปการะเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับทีนี้ก็เลยเข้าเกณฑ์การพิจารณาการพักโทษ ซึ่งทางคณะกรรมการในชั้นเรือนจำมีผู้บัญชาการเรือนจำคลองเปรมเป็นประธานพร้อมด้วยผู้อำนวยการส่วนควบคุมผู้อำนวยการส่วนทัณฑปฏิบัติและหัวหน้าฝ่ายทัณฑปฏิบัติส่วนบุคคลภายนอกก็จะมีบุคคลที่เป็นตัวแทนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้แทนจากสำนักงานคุมประพฤติเป็นผู้แทนจากกรมการปกครองแล้วก็มีผู้แทนจากสำนักงานปปสรวมแล้วทั้งสิ้นเนี่ยแปดคนโดยปรากฏว่ามติในที่ประชุมเป็นเอกฉันท์นะครับแปดต่อศูนย์พิจารณาเห็นชอบเข้าหลักเกณฑ์การพักโทษ จึงรายงานต่ออนุกรรมการกรมราชทัณฑ์พิจารณา ซึ่งที่ประชุมพิจารณากันกรองแล้วนะครับเห็นว่านายอภิชาติเนี่ยเข้าเกณฑ์พักโทษกรณีพิเศษจึงให้ปล่อยตัวจากโรงพยาบาลรามาธิบดีซึ่งอยู่ระหว่างการเข้ารับการรักษาตัวนะครับแล้วก็ให้มารายงานตัวตามกำหนดในเขตพื้นที่สำนักงานคุมประพฤติจนกว่าจะพ้นโทษหรือพ้นการคุมประพฤติ ส่วนกรณีของนายภูมิสารผล นายภูมิเนี่ยเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมจำคุกมาแล้วสองในสามของโทษ โดยได้รับการพักโทษไปเมื่อเดือนสิงหาคมแล้วก็ถูกปล่อยตัวเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านบอกว่านี่เป็นกรณีปกตินะครับ ไม่มีการเจ็บป่วยยืนยันว่าการพักโทษของทั้งสองรายนั้นเป็นไปตามขั้นตอนปกติตอนนั้นจึงไม่ได้มีนโยบายที่จะต้องออกมาแถลงส่วนผู้ต้องหาในคดีรับจำนำข้าวตอนนี้ที่ยังเหลืออยู่อีกสองรายที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำเนี่ยเป็นระดับข้าราชการซึ่งสองรายนี้ยังไม่เข้าเกณฑ์การพักโทษเนื่องจากว่ามีโทษสูงสุดและไม่มีอาการเจ็บป่วยหนักนะครับ ส่วนข้อครหาของสังคมในตอนนี้ว่าเหตุใดถึงได้รับการพักโทษในรัฐบาลของนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งท่านก็ยืนยันบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยมันเป็นจังหวะที่เข้าเงื่อนไขพอดีครับ
โรคที่เสี่ยเปียงป่วยนะครับหนึ่งโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายแล้วก็มีการ ล้างไตทางหน้าท้องมีโรคเบาหวานมีโรคความดันโลหิตสูงเมื่อมติของที่ประชุมเป็นเอกเทศ มีเอกสิทธิ์ที่จะสามารถความเห็นของเราแปดแปดต่อศูนย์วันนั้นเราจึงนำเสนอประเด็นการพักโทษของเสี่ยเปียงเข้าสู่การพิจารณาในระดับระดับบกต่อไปครับขออนุญาต
อ้าวก็ชี้แจงกันชัดเจนแต่ว่าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนี่เป็นรายงานข่าวออกมาล่าสุดเหมือนกันนะครับว่ากรมราชทัณฑ์จะมีการดำเนินการพักโทษปล่อยตัวนางนาทีรัชกิจประการครับอดีตสสบัญชีรายชื่อนายฉลองเทิดวีรพงศ์และนายภูมิสิทธิ์คงมีอดีตสสจังหวัดพัทลุงทั้งสามเป็นอดีตสสของพรรคภูมิใจไทยเป็นผู้ต้องขังในคดีเสียบบัตรแทนกันนะครับมีรายงานว่าจะมีการพักโทษปล่อยตัวนะฮะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้พิพากษาจำคุกคดีนี้เนี่ยนะครับคนละเก้าเดือนแล้วก็ตัดสิทธิ์การเมืองตลอดชีวิตเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งทั้งสามรายก็เข้าเงื่อนไขหลักเกณฑ์พักโทษโดยมีกำหนดจะออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพและทัณฑสถานหญิงกลางในวันที่ แปด ธันวาคมนี้นะครับซึ่งมีรายงานว่ากรณีของนางนาทีได้มีการประสานทางเจ้าหน้าที่คุมประพฤติกลับไปพักที่บ้านของนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานผู้เป็นสามีที่กรุงเทพนะครับ ซึ่งทั้งสามคนเนี่ยได้รับการปล่อยตัวพักโทษแล้วก็จะต้องติดกำไล อี เอ็ม ด้วยนะครับแล้วก็จะต้องรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่คุมประพฤติตามที่มีการแจ้งของผู้ดูแลครับ